นี่คือภาพความสุขของคุณใช่ไหม ถ้าวันหนึ่ง ภาพความสุขที่คุณมองเห็นเปลี่ยนไป สาเหตุอาจเกิดจากตัวคุณ ถ้าวันนั้นมาถึงคุณจะรับได้ไหม อาการจอประสาทตาเสื่อม ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่บอกล่วงหน้า ค่อยเป็นค่อยไปทำให้คุณสูญเสียการมองเห็นอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว รักษาไม่ได้ แต่ป้องกันได้
คือใช้ดวงตามากที่สุดอ่ะเราไม่เคยดูแลเขาเลยใช้แต่เขาอย่างเดียวเงี้ยเนาะและปรากฏว่าอยู่ๆตาแม่ก็มันมีวิววิววิวตาเรามัวมัวมันเหมือนมีใยอะไรอยู่ในตาประมาณนั้นอ่ะไปเช็คเขาก็บอกว่าตอนนี้ผ่าตัดไม่ได้แล้วนะคะเพราะมันเป็นจอประสาทตาเสื่อมตกใจมากเลยเพราะว่าตะเกียงของเรานะไม่อยากเป็นภาระของลูกๆ
คุณรู้หรือไม่ว่าภาวะจอประสาทตาเสื่อมเป็นสาเหตุอันดับ 4 ที่นำไปสู่ภาวะตาบอดของประชากรทั่วโลกครับโรคจอประสาทตาเสื่อมทำให้ภาพที่เรามองเห็นเปลี่ยนไปครับมีอาการดังนี้ครับตาพร่าตามัวมองภาพไม่ค่อยชัดมีหยักใยกวนตาตลอดเวลาแพ้แสงตาไม่สามารถสู้แสงได้มองกลางคืนลำบากปรับโฟกัสไม่ค่อยได้มองภาพสีผิดเพี้ยนมองภาพบิดเบี้ยวเส้นที่ควรตรงก็ไม่ตรงมีจุดดำกลางภาพแล้วจุดดำค่อยๆขยายเป็นวงกว้างจนสุดท้ายภาพมืดบอดครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้แต่สามารถลดความเสี่ยงชะลอความเสื่อมและป้องกันได้ง่ายด้วยตัวคุณครับป้องกันดวงตาจากแสงแดดด้วยวิธีการสวมแว่นตากันแดดทุกครั้งที่ออกแดดและหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องเผชิญกับแสงแดดแรงๆเป็นเวลานานนั่นเองครับลดการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลีกเลี่ยงการอยู่หน้าจอเป็นเวลานานแต่สำหรับคนที่ต้องทำงานหน้าจอเป็นเวลานานไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็แนะนำให้พักสายตาทุก 15-20 นาทีนะครับหากคุณเป็นกังวลไม่รู้ว่าจอประสาทตาเสื่อมหรือยังผมแนะนำให้ไปตรวจเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูและวิเคราะห์นะครับรวมไปถึงการปรับพฤติกรรมเช่นการพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ5หมู่นั่นเองครับหรือเลือกทานสารอาหารที่มีส่วนช่วยบำรุงดวงตาโดยเฉพาะอย่างลูทีนและซีแซนทีนจากการศึกษาพบว่าลูทีนและซีแซนทีนเป็นสารสำคัญที่พบในบริเวณเลนตาและจุดรับภาพของดวงตาแต่ร่างกายของมนุษย์ไม่สามารถสังเคราะห์ลูทีนและซีแซนทีนขึ้นมาใช้เองได้จึงต้องเกิดจากการรับประทานเข้าไปเท่านั้นครับจาก National Eye Institute สหรัฐอเมริกาแนะนำว่าการรับประทานลูทีน 10 มิลลิกรัมร่วมกับซีแซนทีน 2 มิลลิกรัมเป็นปริมาณที่เหมาะสมและปลอดภัยในการชะลอความเสื่อมของดวงตาลดการเกิดจอประสาทตาเสื่อมนั่นเองครับจะช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้เพราะเป็นปริมาณที่สามารถกรองแสงและรังสีได้ครับและยังมีบิลเบอรี่และวิตามิน A ที่ช่วยบำรุงสายตาและช่วยในการมองเห็นในเวลากลางคืนนั่นเองครับอย่าชะล่าใจไปนะครับวันนี้มา checklist กันดีกว่าครับว่าโรคจอประสาทตาเสื่อมเกิดจากปัจจัยอะไรกันบ้างอายุที่เพิ่มมากขึ้นจะพบในวัยตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไป โดยเกิดจากการใช้งานดวงตามาทั้งชีวิต และละเลยไม่ได้ใส่ใจดูแลเท่าที่ควรนั่นเองครับ เรื่องของพันธุกรรมนะครับ ในบางรายที่มีเครือญาติ ครอบครัวเคยมีประวัติของโรคจอประสาทตาเสื่อม ก็มีความเสี่ยงอีกสาเหตุหนึ่งนั่นก็คือโรคประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน คนที่มีประวัติเป็นต้อหิน รวมไปถึงหญิงวัยหมดประจำเดือนก็มีความเสี่ยง สาเหตุต่อไปนะครับ สาเหตุที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการใช้ชีวิตหรือพฤติกรรมนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้สายตามากยิ่งขึ้น เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้กันเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นทีวี แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยจะมีแสงสีฟ้านะครับ แสงสีฟ้าเป็นแสงที่มีช่วงความสว่างสูงนะครับ สามารถส่องทะลุไปทำลายเซลล์จอประสาทตาทำให้เสื่อมเร็วกว่าปกตินั่นเอง ไม่ใช่แค่เพียงแสงสีฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีรังสี UV จากดวงอาทิตย์ที่เราต้องพบเจอเป็นเวลานาน รวมไปถึงพฤติกรรมอื่นๆนะครับ เช่นการพักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่ออกกำลังกาย สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ การทานอาหารไม่ครบ 5 หมู่นะครับ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดจอประสาทตาเสื่อมเช่นกันครับ อย่าลืมใส่ใจดูแลดวงตาที่คุณรัก ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และรับประทานสารอาหารที่จำเป็นต่อดวงตา ตรวจเช็คสายตา จอประสาทตาปีละ1ครั้ง เพื่อให้ดวงตาที่คุณรัก มองโลกได้สดใสในทุกวันครับ
ดิฉันเป็นคน ใช้สายตามากกับการทำงานนะคะตั้งแต่เป็นสาวๆเลยก็คือไปทำงานต้องออกไปข้างนอกตลอดเวลาไปงานบวชงานบุญต่างๆของเจ้านายก็ไปค่ะพอเกษียณแล้วก็ติดบ้านไงเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนอ่ะต้องดูทีวีแชทโทรศัพท์หาเพื่อนคุยกับเพื่อนเพราะกลัวลืมแล้วก็ดูซีรีส์เนี่ยนะหนังเรื่องนั้นดีเรื่องนี้ดีดูยันเช้าอ่ะทำนู่นทำนี่สารพัดคือใช้ดวงตามากที่สุดอ่ะเราไม่เคยดูแลเขาเลยใช้แต่เขาอย่างเดียวเงี้ยเนาะตอนเป็นสาวๆสายตาสั้นนะคะพอเราสูงวัยขึ้นมาสายตาก็ยาวค่ะผ่าตัดต้อก็ไปผ่าแล้วนะคะ แต่ก็ยังมองไม่เห็นดีเท่าที่ควรค่ะและปรากฏว่าอยู่ๆตาแม่ก็มันมีวิววิววิวตาเรามัว มัวมันเหมือนมีใยอะไรอยู่ในตาประมาณนั้นอ่ะไปเช็คเขาก็บอกว่าตอนนี้ผ่าตัดไม่ได้แล้วนะคะเพราะมันเป็นจอประสาทตาเสื่อมตกใจมากเลยเพราะว่าตะเกียงของเรานะไม่อยากเป็นภาระของลูกๆและมีผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำว่าเราต้องปรับพฤติกรรมเพื่อที่จะหา สารสกัดอะไรก็ได้ที่มาดูแลดวงตาของเราอ่ะแม่ก็ต้องไปปรึกษาลูกไง ปรึกษาลูกๆว่า ลองไปหาสารสกัดอะไรที่บำรุงดวงตาของแม่ลูกสาวบอกว่าไปเจอไวตาลูทีนกระปุกนี้เลยค่ะครบถ้วนอยู่ในกระปุกเดียวกันเลยแล้วลูกก็เอามาให้ทานแม่ทานไปได้ระยะหนึ่งก็รู้ด้วยตัวเองว่ามันดีขึ้นวันละ1แคปซูลทุกวัน และจะรู้ด้วยตัวเราเองว่าดีแค่ไหน
ไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับโรคสายตาเลยนะครับ จนอายุย่างเข้า 40 ครับ ก็สังเกตตัวเองนะครับ เวลาทำงานจ้องคอมอ่านหนังสือเขียนหนังสือนานๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอะตามันผ้ามัวไปเลยครับ แล้วยิ่งฝืนทำนะก็ยิ่งปวดตาเลยครับ นอกจากเรื่องงานก็มีเรื่องการเล่นมือถือ เราเล่นมือถือนานๆไม่ได้เลย เพราะตัวหนังสือในมือถือมันค่อนข้างเล็ก จ้องนานๆนี่ทำให้เราตาผ้าปวดตา แล้วก็ตัวหนังสือมันเลือนๆไปเลย แล้วเวลาขับรถตอนกลางคืนอ่ะเวลาขับไปไฟบนท้องถนนนะครับจะเป็นแสงวูบวูบวาบวาบครับทำให้เราเกร็งแล้วก็กังวลเวลาขับรถครับกะระยะอะไรก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับพอเรากังวลมากๆนะครับก็ไปตรวจสายตากับผู้เชี่ยวชาญนะครับผลออกมาก็ปกตินะครับไม่สั้นไม่ยาวแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำว่า อาการเหล่านี้มันจะเป็นอาการเบื้องต้นของโรคจอประสาทตาเสื่อมครับทีนี้เรากังวลเลยครับว่า มันจะเป็นอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าก็ไปปรึกษาครอบครัวปรึกษาเพื่อนดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูในโซเชียลมีเดียจนไปเจออาหารเสริมบำรุงสายตาตัวหนึ่งครับชื่อว่าไวตาลูทีนครับตัวนี้ทานแค่วันละ1แคปซูลเองครับหลังจากทานไปได้สักระยะหนึ่งแล้วครับรู้สึกว่าเวลาเราทำงานอ่ะ จ้องคอมนานๆเขียนหนังสือนานๆอ่านหนังสือนานๆอ่ะ มันตาผ้ามัวอาการเนี่ยเหล่านี้มันน้อยลงครับหลังๆตอนขับรถก็ไม่ต้องมานั่งเล็งไม่ต้องมานั่งเกร็งตลอดเวลาแล้วครับขับได้สบายๆเลยโลกสดใสเลยครับ
ทำไมต้องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไวตาเนเจอร์พลัส ลูทีนและซีแซนทีน จากสารสกัดดอกดาวเรือง ผสมสารสกัดบิลเบอรี่ กระปุกนี้รวมสารสกัดสำคัญที่ช่วยบำรุง ป้องกัน และชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาโดยตรง วันละ1แคปซูลเพียงพอ ลูทีนและซีแซนทีน จากสารสกัดดอกดาวเรือง ปกป้องดวงตาจากปัจจัยที่อาจทำลายจอประสาทตา ช่วยกรองแสงสีฟ้า และช่วยกรองแสง UV จากแสงแดดจากดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นปัจจัยทำให้เกิดความเสื่อมของจอประสาทตา เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และลดความเสื่อมในการเป็นจอประสาทตาเสื่อม สารสกัดบิลเบอรี่ ช่วยบำรุงสายตา เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันจอประสาทตาเสื่อม ช่วยในการมองเห็นที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเวลากลางคืน ช่วยลดความเมื่อยล้าของสายตาจากการใช้งานหนัก วิตามิน A วิตามินที่มีส่วนช่วยคงสภาพความปกติของการมองเห็น ช่วยคงสภาพปกติของเยื่อบุในดวงตา ช่วยการมองเห็น